สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ตั๊กสุดช้ำ ลูกอาย พ่อเล่นตลก ดราม่าเสียใจ ลูกไม่รัก ตั๊กบริบูรณ์พาเอลซี่ภรรยาและน้องบีลีฟ ลูกชายวัย6 ขวบ มาออกรายการ Lady Plaza ครอบครัวสายฮาซึ่งเพิ่งจะมีสมาชิกใหม่น้องหมา โดยเอลซี่เผยว่าลูกสาวอยากเลี้ยงหมาเนื่องจากไปเล่นกับน้องหมาที่เชียงรายหลายชั่วโมงพ่อจะกลับร้องไห้หนักทั้งที่พ่อออกไปจากบ้านหลายวันไม่เคยร้องไห้ ซึ่งมีโมเมนต์ที่ตั๊กเอามือจะไปแตะลูก แต่ลูกปัดออก เอลซี่เล่าว่า ลูกสาวชอบให้พ่อหล่อๆ เวลาพ่อทำอะไรที่ไม่ชอบ จะรู้สึกเสียหน้า เขาจะทำแบบนี้ เขาจะห้ามพ่อไปบ้านเพื่อน ไปโรงเรียน ห้ามทุกอย่าง เขาบอกอายเพื่อน เคยถามเขาทำไมป๊าป๊ามาไม่ได้ เขาบอกป๊าป๊าหน้าหล่อ แต่ทำให้ทุกคนล้อป๊าป๊า ซึ่งตั๊กถึงกับบอกติดตลก ผมเลยไม่ค่อยพาครอบครัวไปออกรายการไหน เพราะเมียผมต้องพูดแบบนี้แล้วผมก็อายเพื่อนฝูง เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเมียบอก เราเปลี่ยนหัวหน้ากันแล้วนี่ ซึ่งตั๊กก็เอออตามใช่เขาเป็นหัวหน้า และตั๊กยังเผยอีกว่าเขาไม่เคยบังคับให้ลูกต้องทำอะไรให้ แต่ถ้าเขาอยากได้ของเล่นเขาจะมาบอกรักพ่อ ซึ่งตั๊กก็ยอมรับว่าทำงานหนักดูแลบริษัทด้วย บางทีก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ไม่มีเวลาให้ลูกเมีย เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างติดอยู่ในใจเหมือนกัน ลูกไม่ค่อยมาเล่นกับเรา ลูกไม่ค่อยมารักเรา อยากบอกว่าทุกสิ่งที่ผมได้สร้างมา เพื่อเมียและลูกนั่นเองล่ะค่ะ